เป็นการไปเชื่อมต่อนะครับ กิจกรรมนันทนาการมีเพลงร้องมีอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเป็นเรื่องของ นันทนาการเป็นเรื่องของเด็กระดับประถม แต่ขณะเดียวกันนั้นพอในช่วงของ กีฬาไม่มีมันก็เลยไปต่อยอดตรงนี้นะครับ และเราก็ได้มีการเผยแพร่ไปเฉพาะกับที่สสสนั้น ได้เสนอโครงการไปโดยต้องอันนี้ต้องขอบคุณท่านดร.สุชาติซึ่งวันนี้ก็จะมาทำพิธีเปิดนะฮะว่า เมื่อไปเจอตอนที่ประชุมที่วัดไร่ขิง จะคุยกับท่านท่านบอกว่าอาจารย์ อย่าทำ top sport เลยทำ mass sport นะไปขอทุนกับสสส ก็เลยทำเรื่องไปขอ นะครับ จึงมันมีผลพวงโต๊ะที่อยู่ด้านห้องด้านนั้นคือเป็นผลพวงจากการทำงานตรงนั้นแต่ในเจตนาของดร.สุชาตินั้นก็คือเมื่อเป็น mass sport นี่มันสามารถเล่นในครอบเล่นในหมู่บ้านได้นะครับ ชื่อของโครงการว่าบอลโต๊ะกลมคอลอน กีฬาครอบครัวสำหรับคน3วัยทำวิจัยเสร็จแล้วแล้วก็ส่งผลงานเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้ ได้ดำเนินการไปแล้ว ดังนั้น ในส่วนที่ได้รับการ feedback มานั้นปรากฏว่าผู้สูงอายุกลับชอบใจเพราะว่าหนึ่งจะได้เล่นกับลูกกับหลาน กับครอบครัวนะครับปัญหาของเราคือเราไม่สามารถจะแจกอุปกรณ์เหล่านี้ได้ ผมก็เคยคุยกับท่านว่าเป็นไปได้ไหม17 วิทยาเขตเนี่ย จะจัดตรงนี้แล้วก็มอบโต๊ะให้ปรากฏว่าผิดหลักเกณฑ์ครับ ครุภัณฑ์ทางสสให้ไม่ได้ นะครับนั่นคือปัญหา แต่ก็ขอบคุณทุกท่านที่เป็นตัวแทนของทั้งวิทยาเขตโรงเรียนกีฬามารับฟังตรงนี้เพราะว่า บางจุดพวกเราตรงนี้ถือว่ามันเป็นเรื่องที่อาจจะมองไร้สาระ นะครับแต่สิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นก็คือจะมีการทำวิจัย3ส่วนได้แก่ทางพลศึกษาทางด้าน ศึกษาศาสตร์และทางการแพทย์เพื่อดูการเปลี่ยนแปลงในระบบสมองในเรื่องของการฝึกทักษะซ้ายขวานะครับในอนาคตข้างหน้านี้ซึ่งกำลังดำเนินการอยู่ เอาเป็นเรื่องเล็กน้อยดังนั้นจริงๆแล้วกำลังจะเกษียณนะครับเกือบเกษียณแล้ว ที่ไปเรียนต่อเนื่องจากว่าเพื่อต้องการนำเอาสิ่งนี้ซึ่งมันเกิดในสถาบันการศึกษาเนี่ย นะครับให้ทุกคนได้ทราบว่าเรามีอีกเยอะแยะเลยมันสมองพวกเรามีเยอะแยะในการที่จะดำเนินการนะครับ ทุกวันนี้ หลายท่านก็ได้สนับสนุนในการให้ลงเว็บไซต์มันผมเอาภาพเคลื่อนไหวไปลงนะครับ ปรากฏว่า มีคนเข้าไปคลิกวันละ 3-4 คนตอนนี้ล่าสุดที่เช็คก็คือ 3,900 คนหรือประมาณนั้นนะที่เข้าไปดูแต่เราไม่ทราบเป็นใครเพราะว่าระบบอินเทอร์เน็ตของเรายังไม่สามารถแจ้งได้ว่าใครเข้ามาโพสต์ข้อความอะไรไว้หรือเปล่าในลักษณะนี้ เปิดไม่ออกนะครับเอาอย่างนี้ขอเป็นอินเทอร์เน็ตแล้วกันฮะขออินเทอร์เน็ต ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวขออินเทอร์เน็ตแล้วกันขออินเทอร์เน็ต ครับค่อนข้างจะเป็นประจำครับไปที่ไหนก็เป็นปัญหาทุกทีเรื่องตัวนี้เพราะว่ามันจะต้องมีการเตรียม เดี๋ยวเอายูทูบแล้วกัน